เอกกี้เอกกี้ซียู
เอา
จ้ามาแล้วนะฮะ ว่าไง ไอ้เพื่อน
ครับผม
สบายดีสบายดี
ครับสบายดีครับ
รอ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 แรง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 โอ้มีบลองจุบลองเลยจุบลองเลยไม่เอาเลย
อาทุได้อาทุได้
สบายละ
ฮ่าฮ่าเดี๋ยวไปจุบลองโอ้เป็น
ไปดิ
ครับสบายดีครับ
ว่าอะไรไป
โอ
ตาโดไหน
เสร็จเลย้
ฮะ
เอา
ตาโด
ให้กับมุกโป่งเลยวะ
เออ
จ้า
ไป
แบตเตอรี่น่ะ
โอ้อยู่ในรถ
แจ๋ว
เออเอากี่ฮิตเนาะ
เออ
เดี๋ยววันนี้
เอา skinhead ไปเลย
จัดทรงอย่างแบดให้แบบ
เออส่งพ่อบ้าน
เท่ๆเลย
เอ้ยเบอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตัดตัดผมให้เด้อ
เบอร์ เบอร์เบอร์สามเด้อเด้อ
เอา skinhead เลยบ่
ส่งพ่อบ้าน
เออ
skinhead เลยใช่ไหม
อ่า
เฮ้ยจำจำได้ได้ส่งฟ้าผ่าน
ส่งพ่อบ้านส่งพ่อบ้าน
เอาแต่เดี๋ยวนี้
ผ่าตัวนี้ก็พอ
เอาสวัสดีครับหัวหน้า
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดี
ับสวัสดี
ครับมามา
ครับ
ครับ
ดีมาดี
เราขอบคุณว่านะครับผม
นะ
เอาสวัสดีสวัสดีครับ
ครับมา
มาถึงแล้วนะ
เป็นไง
เอฟ ซี
ฮะก็ไข้ไข้ในดิก็กินยานะก็ไข้ในดิ
บ่ กินยาที่ซื้อมา
นั่น
เออมันก็
นี่บ่
ยาคลายเส้นนะบอก
แต่ว่ามันก็บ่บ่ได้นวดหนนะนวดืมันบ่ได้นวด
อ ม
ครับ
คัก
แข้งขานี่
เฮ้ยเยอะ
กัน
มีแห้งแล้วบ่
อันนี้อันนี้แห้งมันดีอยู่แต่ว่าทางนี้แล้วมันบ่ค่อยแข็งแรงปานใด
แห้งอยู่ดู อืมมันบ่อยาก
ใส่ยานวดเด้ออ้าย
ใส่กว่าบ่อยากอันนั้นกัน
อย่านวดอย่านวด
ครับ
ใส่ยานวด
อ่า
อ่ามือนี่เนาะค่ะ
อุ้ย
ครับ
สิ่งแรกเลย
ไอ้ยะ
ครับ
ว้าว
บ่ได้บ่ได้ลีลาเด้
ว้าวยิ้มแล้ว
ไม่ลีลา
ไม่ลีลาเลย
ไม่ลีลาเอา
อ่าวันนี้ก็มี FC ใจดีนะ
อะไรเอ่ย
อ่า
ครับ
อ่าซื้อเสื้อให้พี่
ครับ
ทิศเนาะ
ที่ทิศ
เป็นเป็นเสื้อผู้มอบโอกาส
ครับขอบคุณครับ
อ่า
ค่ะ ผู้มอบโอกาสเนาะให้สำหรับคน
ครับผม
เอาเลยเพื่อนอ่า
ที่ไม่มีโอกาส
โอ้โห
ดีดี
ขอบคุณมากครับ
ใส่เลยใส่เลยอ่า
ใจเสือร้อยแล้ววันนี้
ใส่เสื้อเลย
ใส่เลย
ซื้อเสื้อมาให้นะครับผม
เปลี่ยน
เชียวเลย
เอาเปลี่ยนเลย
โอ้
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนพี่เอกเอามากล้อง
เดี๋ยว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 เอาเอา
อ่ะเปลี่ยน
เปลี่ยนให้เพิ่นเปลี่ยนให้เพิ่น
จะไว้ไล่กระซากอยู่เว้ย
ใส่เลยเป็นยังทับเลย
ใจเลยไปยัง
เออเปลี่ยนคุณเว้ย
ใส่ทับโหลดบ่
เดี๋ยว
เออ
ใส่ทับเลยเป็นยัง
เพิ่นว่าใส่
เออ
แล้วเปลี่ยนเลยเนาะ
ทับโหลดเป็นหยังเพิ่นว่า
อ่ะ
มันก็สิบ่รอแล้ว
เพื่อน เพื่อนเปลี่ยนเสื้อ
เออ
ให้เพิ่นเปลี่ยนเสื้อก่อน
ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ
เอาเขาก็
นะพี่น้องเนาะเฮาก็คุยกัน
อ่า
เอาก็เบิ้งเบิ้งสภาพ
ก่อนนะคะ เพิ่นสิเท่เกินไปนะนะเพิ่นสิเห็น
อืม
ว่าผมมาถอดเสื้อผมต้องหมดเรื่องว่าเนี่ย
อันซิกแพค อะนะเนาะ
อืม
ตัวร้อยให้หน่อย
พ่อ อืมสิได้
เดี๋ยวเรา
จะเบิ่งรักเบิ่งซิกแพคเพิ่นได้หั่นน่ะ
อืม
เออ
ตอนนี้นะพี่เอก็เปลี่ยนเสื้อให้อยู่นะเอฟ
นะ นี่นะครับผม
ซีเดี๋ยวเราจะ
ใส่เสื้อรอๆก่อน
ให้เห็นเสื้อแบบผู้มอบโอกาส
นี่
ใช
ดูท่าทาง
่
ข้างนี้ก็รีบนะฮะ
พี่แกจะรักรถมากเลยนะ คิดดูกุญแจรถแกก็ห้อยคอเลย
โอ้ห้าเดือนหกเดือนแล้วครับ
เมื่อวานน่ะห้อยห้อยนี่นะ
แมนบอกครับ
อืม
ห้อยเอวไว้
โอ้กุญแจรถจะห้อยข้อไว้เลย
อืม
อันพี่หนูยืมไปซื้อน้ำปั้นแน่เด้อ
อันตัวนี้ ผมใส่ตัวนี้ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ฮะอ๋อ
พี่ทิศหนูยืมไปซื้อน้ำปั้นแน่เด้อค่ะ
กุญแจล็อกบ้าน มอไซค์
เอาไปเลย
โอ้ยันน้ำมันมันหมด
ว้าย
ยันน้ำมันหมด
เพิ่นว่าญาติน้ำมันหมดเฮ็ดแนวใดซะเฮา
เออมา ห่วงรถห่วงรถ
เฮ้ยเฮาสิบ่ได้ซื้อน้ำมันมาใส่เพิ่นบ่ซั่น
ทุกมุกขนาดเนี่ย
เออ
รถมันนะเนี่ยโอ
โอ้นะครับผมเสื้อผู้มอบโอ้กาสนะครับผม เอฟ ซี เพิ่นซื้อให้บ่ครับแม่ม
ได้ได้
ค่
ต้อย
เบอร์ไหนนี่
ะ
โอ้ครับผม
เบิดใส่เอ็มแล้วไห้
ก็ดีใจมากนะครับผมได้เสื้อนะครับผม
อัน
แกะกระดุมออกหรือยัง
แต่ว่านี่ชาวบ้านจะจะได้หลายคนนะเสื้อนี่เนาะ
ไม่ไม่ต้องใส่อันเล็กเท่าไหร่มันมันจะได้ไม่ไม่คับตัวแก
เออ มันจะไม่ร้อน
อันเอฟมาเพิ่นใส่ยากเฮาก็เลยบ่ได้เอามาให้
แมน
แมนเอา
ครับผม
เอ็กซ์ แอลเลย
อยาก อยากให้เพิ่นใส่แบบสะดวกสบาย
ใส่แบบสบาย
อ๋อล็อก
นะ
สบายแน่ค่ะ
เจ๊งหน่อย
รอแล้วนี่รอแล้วนี่ติดกระดุมอยู่บ่
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
อย่าติดคักเลยเด้
ไม่ต้องติดดอกมาตรงนี้ละ
เออรอแล้วว้ายเจ้าเจ้า
บ่แม่นพี่ไทโซได้
ยกโป้ยกโป้เลยยกโป้เลย ยกโป้เลยนะ
ยกโป้ยกโป้แบบนี้
เยี่ยมเยี่ยม
ยกโป้ให้ เอฟซีหน่อย
โอ้โหเลย
สู้สู้
เยี่ยม
เอาโซ่โซ่
สู้สู้
โซ่อันนี้เฮาได้ไหมโลโก้เฮาเนี่ย
ไหนนี่บ่โลโก้อะ
โลโก้เออโลโก้
เออ
นี
จะเป็นยังไง
นี
เอาเอา
่
เออ่
เจ้าเจ้าผู้มอบโอกาสนะครับผมให้กับอาทิตย์นะครับผมพี่น้อง
ผู้มอบโอกาสนะฮะ
นี่
ครับ
วาดยางเทยางเทคร
ขอบคุณมากครับ
นี
ับ
ยก่โป้ยกโป้
เพิ่นยกโป่งอยู่เด้พุ่น
ยกโป้ไว้
โอ้เยี่ยม
แจ๋ว
สู้ต่อไปสู้ต่อไปนะครับผม
สู้นะ
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
สู้บ่พี่
เดี๋ยวก็จะมีห้องน้ำ
ครับ
สู้เนาะ
ใช้แล้ว โอเค
มอบ
เอาเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
เรียบร้อยเลยเอาเลยไหม
เอาคลิปเลยบอกเอาคลิปนี้เอาเลย
และก็มีเรื่องดี
เอาเลยเอาต่อเนื่องเลย
เอาเดียวเลย
ตามมานะครับผม
ต่อเนื่องต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย
แล้วก็
แล้วก็
ตามมาอีกนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแนมแล้ว
เอาฟังพี่เอกว่าบัดที่นี่
เหนืออื่นใดเนาะทุกท่านเนาะ
รับ รับตาก่อน
โอเค
อ่ะรับตารับตา
รับตาก่อนดิ
เข้าบ้านนอนก่อน
เออ
เอ๊ะ
อ๋อ
เหนืออื่นใดนะครับ มี เอฟ ซี จากกรุงเทพเนาะ
ครับผม
ครับ
มอบ เงินให้กับพี่ทิศนะ
งาน
ผ่านอีกกี้
ครับ
ผ่านเอกกี้ซียูเนาะ
เออ
อือ
ผ่าน
เพื่อน
หือ
ทีมงาน
สาย
ครับผมห้าห้าสิบบาท
สี่สหายแล้วก็
ครับ
ครับท่านอยากให้เอกกี้เป็น
เออ
ห้าสิบบาท
เป็นคนมอบนะครับผม
ให้พี่เอก
โอเคนะครับ
โอ้
เป็นเป็นคนมอบให้
โอ
โ
เพื่อน
้
อ
นะโอ้ยคือหลายใบแท
้
โอ้
้
ว้า
นี่นะครับพี่น้องนะฮะ
โอ
เออครับ
้
ว
พี่น้องพี่น้องพี่น้องพี่
นะครับผมเป็น
ครับนี่นะครับ
น้อง
เรื่องดีสองชั้นนะครับจากเสื้อก็ได้
นี่นะครับ มอบให้เพื่อนเลยนะครับผม
โอเค
ครับ
เออซื้ออีหยังก็ได้ค่ะ
นับมึงดูนับมึงดู
หอมแก้มเพื่อนดูหอมแก้มหน่อย
เอาไปเลย เอาเลยรับไปเลยรับไปเลย
โอ้รับเลยเบย
รับ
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 ไปเลยรับ
เลยหอมแก้ม
เลย
ไปเลยรับไปเลย
เพื่อนก่อน ดีใจบ่ดีใจบ่
อ่ะ
อ๋อ
ดีใจครับ
อ่ะเอา
ว้าย
ขอบคุณ
จ้า
ไป
ดีใจ
มากๆ
เลยเอา
แล้วบ่
ครับ
ไปใช้เอาไปซื้อยังก็ได้
ดีใจ
ครับ
โอเค
นะ
สื่อเนี่ยมีประโยชน์เนาะเนี่ยกินเนาะ
เอาให้เฮ้าก็ได้
โอ้ ได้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 
ผมเป็นยังเอาเก็บไว้ขอบคุณหลายๆนะครับ
บ่ อันตัวนี้ไม่มีปัญหาครับ
อ่าเอฟซีจากกรุงเทพนะครับที่ร่วมอ่ามอบมอบเงินให้กับเพื่อนผมนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
คร
ขอบคุณมาก
ผม
ขอบคุณ
นะครับขอบคุณครับ
ับ
มาก
ครับ เนาะ
ๆขอบคุณ เอฟซี
โอเค
อืม
ทุกคน
อ่า
เออ
ขอให้แข็งแรงแข็งแรง
อ
สาธุนะ
ครับ
ืมมามือนี้เว้าเก่งกว่าเก่า
ไอ้นี่พันหนึ่งเอง
เฮ้ ยเริ่มแล้วเริ่มชินกล้องแล้ว
เอิ้น
เริ่มออกกล้องเป็นแล้วเนาะ
โอเคโอเค
เจ้าเสียไว้ใช้บัดนี้เงินเจ้าบัดนี้
เคิน ให้อันฝากหนูบ่ค่ะให้หนูใส่ถา
เอาไปใช้เก็บไว้ป่ะ
อันนี้มีมีกระเป๋าอยู่
มีกระเป๋าอยู่บ่
นี่บ่ เก็บได้ใช่ไหม
มีมี
เอาเอาเขาไปไว้ให้เพิ่น
เออโอเคได้
เออเอา
เด้อ
ได้ได้
เอาครับเก็บดีได้เก็บ
ต้องห่วงเก็บ
เก็บดีๆ
ดีได้
ดีระวังนะเฮ้ย
พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเอาไว้
หายแล้วบอ
นี่ผม
เพิ่นเอา
ขึ้นนะครับ
ก็บ่นั่นหรอก
ไว้ใช้
ผมพี่น้อง
ครับ
ทำล่วงปุ๊บ
เอาใส่เพิ่นแหน่
บ่าวไทโซบอขึ้นนะมึงบอกไว้
วาย
โอ้
ก่อนนะ
เอาใส่เพิ่นแหน่
เอาไปใส่
บายโชกอะบ่ได้
เออเอาเออเอาใส่เพิ่นแหน่
โอ้ดูสุดเลย
งบบาโชงบบาโชกเลยเลย
ไปสู้เลยจกนี่นะ อึ๊บ อึ๊บ จกเข้าไปลึกๆ
นี่ครับผมความลำบากนะครับเนาะ
เออ
ครับ
ย่างกับบ่พอเป็นเนาะย่างบ่ได้เนาะเจ็บนิ้วสบายนะครับผม
พี่ไดโซ่หนูหนูน่ะพูดแบบนี้
ครับ
หนูบอกว่าความจนน่ะมันน่ากลัว แต่ร่างกายเราพิกลพิการน่ะมันน่ากลัว
ครับผม
แม่น
กว่า เพราะ
ลำบาก
อ่า
ว่าเราไม่
เยอะเลย
ครับผม
สามารถที่จะประกอบอาชีพ ไม่สามารถที่จะทำงาน
ครับ
เนาะ
ได้
ใช่ครับ
ช่วยตัวเองบ่ได้
ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ความจนน่ากลัวกว่าแล้วนะ
ก็
ครับ
ครับ
เป็นพี่เขาพี่เขายิ่งกลัวกว่าใช่ไหมพี่
ครับผม
ครับ
ความจนนี่ถ้าเราขยันเราก็มีอันจะกิน
อืม
ครับ
เออ
ใช่ไหม
ยังไงก็สู้เนาะยังไงก็สู้
เนาะอาย
ร่างกายพี่อะ
ครับผม
ใจพี่น่ะเต็มร้อย
แมน
เออเนาะ
อืมแต่ร่าง
เมื่อวาน
แต่ร่างกายน่ะ
ร่างกายเพิ่นบ่เอาบ่
เออ
แทนที่เขาจะร้องเราเสือกมาร้อง
บ่ได้
เออ
เราร้องไป
<laughs>
นะเรามาช่วยเขาเราดันไปอ่อนแอกว่าเขาเมื่อวานโอ้
เออ
เออเนาะธรรมดาเนาะมัน
ไม่เป็นไร
ผม
สมัยก่อนก็เล่นวิ่งเล่นกันสบายแต่ก่อนเนาะเด็กน้อยเนาะเออนี่แหละผมก็จำได้อยู่ผม
เข้มแข็งไว้เข้มแข็งไว้ โอ้แต่ก่อนวิ่งไล่เตะกันอยู่แต่ก่อน
อืม
เห็นอยู่
<laughs> ตอนแต่ก่อนนะเขาวิ่งอะไรสบายทำงานได้แมน
ส่วนนี้ธรรมดาแล้วคนเราเนาะร่างกายสังขารมันก็ไม่
สังการมันไม่เที่ยง
เออมันก็ตามเราห้ามบังคับ
อืม
ชีวิตคนเฮามันก็มีส่ำนี้ล่ะ
ไม่ได้หรอกเนาะ
แมน
ใจเราสู้ทุกอย่างจบนะครับผม
มีมื้อวานนี้กับมื้อนี้มื้ออื่นบ่ฮู้ว่าเฮาสิมีชีวิตอยู่อยู่บ่
ครับผม แมนอยู่ครับผม
แม่นบ่อ้าย
ใจสู้ทุกอย่างคือ
เฮาสู้มื้อนี้ให้ดีที่สุดเนาะ
สู้ต่อไปนะครับผม
ใจเต็มร้อยวะ
สู้บ่พี่
ใจเต็มร้อยปะครับ
สู้ครับสู้ครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
เต็มอยู่ครับ
เต็มอยู่เนาะ
เต็มอยู่นะคะ
แต่ว่าร่างกายเฮาบ่เต็มร้อยก็
แต่ว่าอันนี้มัน
นั่น
มันสะโพกนะนะคัน
อืม
ครับผม
มันเจ็บ
สะโพกมันบ่เจ็บนี่เดียว
จ้ะ
อืมย่างเลยติ
เออ
โอ้ยกว่าหดร้อยพุ่นแล้วผมว่า
อันเอายานวด
โอ้ย
<laughs> เอายานวดนวดแน่เด้อ
อะไรก็สู้เนาะอะไรก็สู้ไปสู้ต่อไปเฮา
พยายามนวดยืดเส้นยืดสายอะไรเดี๋ยวมันจะโอเคแล้วล่ะ
นวดแล้วเป็นแนวใดแน่เกาะ
นวดกับไข้นี่ครับ
ไข้แน่เนาะ
นวดผมกินยา
เจ้ากินข้าวแล้วบ่อ้าย
กินยาอันนั้นพร้อมบ่คลายเส้นพร้อมบ่คะ
กินแล้วเนาะกินกับหยัง
หนึ่งปลาเพื่อผมว่า
นึ่งปลาครับ
โธ
หนึ่งปลา
โอ
ปลาครับ
่
้
พี่น้องก็เอื้อยนี่มาให้
อ่ะบ่ธรรมดาเลยครับผมพี่น้อง
โอ้พี่น้องเอามาให้
ก็ อาศัยแต่ ชาวบ้านนี่แหละก็เอื้อย
เออเนาะ
อ้าย
น้องแมวเจ้าบ่ไปจกมาให้บ่
โอ้แมว ฮันเดมันจะจกปลาผมหัน
โดด้วยบ่จกของผู้อื่นแล้วเนาะจกของอ้ายเนาะบัดนี้เนาะ
โอเคนะครับ
เออ
มันหากินมันหากินแต่
ได้
อ่า
อยู่นี่
จ้า
อืม
อืม
เดี๋ยวก็สู้เนาะสู้สู้
ครับเนาะ
อ่ะคลิปนี้
สู้ๆนะ
อ่ะจะมึงไงสู้
ก็สวัสดีครับเจอกัน
ให้เพื่อนแล้วก็
โบสู้เอ้าเอ้าสู้
ใหม่ครับ
อ่ะ
เอ้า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 สู้สู้เอ้า
สู้สู้เออ
สู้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 
เอาเอา
สู้ไปเฮา
นี่ครับผม
เอ
ถ้ามี
อ
นะ
ปัญหาปัญหามีไว้แก้เพิ่นว่า
จำจำ จำจำเอาสู้สู้นะ
ทุกปัญหามีทางแก้ไขเพิ่นว่าไม่ต้องยากครับ เออ มีพายุข้ามฟ้าแต่ว่า
อ่าครับผมคลิปนี้ก็ปลื้มอกปลื้มใจอีกแล้วนะครับทุกท่านเนาะขอบคุณนะครับผมนะที่รับชมนะ
ทางทางสุดท้ายกับไฟ มีพายุข้ามฟ้าหรอกครับผม เอาสู้เต็มที่คือจบนะครับ
เอกกี้ซียูก็เป็นปลื้มเนาะ
ครับ
เอาทีนึงเอาเอา
ที่ได้มาช่วยเหลือเพื่อนนะฮะ
สู้ตาย
มีความสุขจริงๆครับวันนี้เนาะขอบคุณมากๆนะครับผมที่รับชมนะ
เอา เป็นกำลังใจให้นะครับผม ครับ โอเคครับเราคุณอะไรนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไป